ข้าพเจ้าขออัญเชิญ
ข้าพเจ้าขออัญเชิญ
ดวงจิตดวงธรรมทั้งหลาย
ดวงจิตดวงธรรมทั้งหลาย
ศัตรูหมู่มารทั้งหลาย
ศัตรูหมู่มารทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่เกี่ยวเชื้อโรคเชื้อร้ายทั้งหลาย
เชื้อโรคเชื้อร้ายทั้งหลาย
เชื้อโควิดทั้งหลาย
เชื้อโควิดทั้งหลาย
ที่เกี่ยวข้องกับนายชัดชัย
ที่เกี่ยวข้องกับนายชัดชัย
นายชัดชัยใช่ไหม
นายชัดชัยครับอาจารย์ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับนายชัดชัย
ที่เกี่ยวข้องกับนายชัดชัย
ที่เกี่ยวข้องกับทุกๆคน
ที่เกี่ยวข้องกับทุกๆคน
ที่เกี่ยวข้องกับนายชัดชัย
ที่เกี่ยวข้องกับนายชัดชัย
มาร่วมเป็นเจ้าภาพ
มาร่วมเป็นเจ้าภาพ
ในการถวายทาน
ในการถวายทาน
กับนายชัดชัย
กับนายชัดชัย
ในวันนี้ด้วยเถิด
ในวันนี้ด้วยเถิดสาธุ
จับ วาง
สาธุ
ท่านทั้งหลายถ้าไม่อยาก
เวียนว่ายตายเกิดให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกและปล่อยวางนะ สาธุ
เดี๋ยวจะเดินทาง เดี๋ยวว่างค่อยไอ้นี่